สวัสดีครับ FOC Drive Special ครับวันนี้นะครับพามา preview รถยนต์ที่เรียกว่าสุด Exclusive ที่สุดของแบรนด์ Tesla นะครับนั่นก็คือ TESLA Cybertruck นั่นเองนะคันข้างหลังนี้หลายคนคงมาดูแล้วนะฮะแต่วันนี้นะฮะ Tesla เรียกได้ว่าเปิดบ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สื่อมวลชน แล้วก็ลูกค้าที่สนใจเนี่ยเข้ามาดูรถอย่างใกล้ชิดกว่าเดิมเพราะว่าครั้งนี้สามารถเข้ามาดูภายในรถได้ครับตามมาเลยครับว่าตัวรถเนี่ยน่าสนใจขนาดไหน นี่เลยครับ เจ้า Cybertruck นะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวครั้งเดียวเนี่ยก็คือเหมือนทั่วโลกนะฮะรถยนต์กระบะไฟฟ้าที่เรียกว่าอหังการที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้นะฮะด้วยดีไซน์ที่เรียกว่าผ่าเหล่าผ่ากอด้วยรูปทรงที่นะครับทางฝรั่งเขาเนี่ยก็เปรยไว้ว่ามันเป็นรูปทรงแบบ low polygon modeling นะฮะก็เหมือนกับเราเล่นเกมนะฮะก็สร้างด้วยภาพ 3D เนี่ยจะเป็น polygon graphic แต่เป็น polygon graphic แบบ low model ก็คือว่ายัง render ไม่เสร็จประมาณนั้นนะฮะเขาก็จะเป็นการเล่นคำน่ารักน่ารักนะครับ body panel เนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยแน่นอนครับมันคือ สแตนเลสทั้งคันเลยนะฮะขอให้มาดูใกล้ๆโอ้โห มันก็คืองานสแตนเลสหมดเลยนะฮะที่เห็นอยู่นี่นะฮะ แต่ตัวภายในโครงสร้างเนี่ยสร้างจากเหล็กกล้าที่เรียกได้ว่าแข็งแรงแล้วก็กันสนิมด้วยนะฮะสแตนเลสเนี่ยไม่ขึ้นสนิมอยู่แล้วนะครับเรามาดูกันเลยนะฮะว่าเจ้า Cybertruck เนี่ย นะครับมีทั้งหมดกี่รุ่นนะครับที่ทำตลาดที่เห็นแบบนี้นะฮะในรูปทรงที่เหมือนกันจะแบ่งเป็นทั้งหมด3รุ่นนะครับมี3รุ่นย่อยก็คือเริ่มจากรุ่นท็อปสุดก็เรียกว่า Cyber Beast Cyber Beast เนี่ยจะใช้มอเตอร์นะครับถึง3ตัวไตรมอเตอร์ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ยโอ้โห845แรงม้าเลยนะฮะไม่ธรรมดาด้วยมอเตอร์นะครับแบ่งเป็นมอเตอร์หน้า276แรงม้าและมอเตอร์นะครับ หลังที่แบ่งเป็นซ้ายและขวาอย่างละ284แรงม้าโอ้โหเรียกว่า แรงแบบสุดๆเลยนะครับ3มอเตอร์และส่วนรุ่นที่มาโชว์ที่เมืองไทยนี้นะฮะรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Dual Motor นะฮะเรื่องแรงม้าเนี่ยอาจจะไม่ได้รับข้อมูลทางเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากทางแบรนด์ Tesla นะแต่ก็อุปมาอุปไมยได้เลยครับว่าผมว่าต่ำๆก็ต้องมีประมาณสัก600ม้าน่าจะมี นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นสุดท้ายเขาเรียกว่ารุ่นขับหลังก็คือมอเตอร์เดี่ยวนั่นเอง315แรงม้า เห็นแบบนี้นะครับคันเบลเลอร์บล่าอย่างนี้นะฮะโหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาน้ำหนักตัวเขาเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับอยู่ที่ 2,995 กิโลกรัมจนถึงนะครับ 3,104 กิโลกรัมแล้วแต่รุ่นนะฮะอัตราเร่งที่เขาทำได้นี่ไม่ธรรมดานะครับถ้าเป็น Cyber Beast นะฮะไตรมอเตอร์3มอเตอร์เนี่ย 0 100 2.6 วิ top speed 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นรุ่นนี้นะฮะ Dual Motor นะครับ 0 100 4.1 วินะครับ top speed อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่นสุดท้ายครับกับรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะฮะ0 100 จะทำได้ 6.5 วินาทีสบายๆนะครับกับ top speed ที่เท่ากับรุ่นกลางก็คือ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นแบบนี้นะฮะรถเขาเนี่ยสามารถลุยน้ำได้ด้วยนะฮะเขาว่ากันว่าลุยน้ำได้สูงถึง 76 เซน นะก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ถือว่าเนี่ยรถคันนี้นี่เรียกว่าลุยได้ทุกอย่างบนผืนพิภพนี้นะฮะไม่ธรรมดาเรามาดูกันในเรื่องของแบตเตอรี่ดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆแบตเตอรี่นะครับเจ้า Cybertruck เนี่ยนะฮะก็จะมีสเปคอยู่ราวๆอยู่ที่นะครับจากข้อมูลที่เขาเปิดเผยนะครับประมาณ 123 กิโลวัตต์อาว นะฮะ โอ้ยก็ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ range ที่เขาวิ่งได้เนี่ยมันก็ตีไปตั้งแต่ 400 นะครับถึง 545 กิโลเมตรนะครับนั่นคืออาจจะเป็นรุ่นแบบ standard แบตเตอรี่นะฮะแล้วก็รุ่นแบตเตอรี่แบบ plus เนี่ยน่าจะวิ่งได้ไกลถึง 710 ถึง 755 กิโลเมตรเลย โอ้ไม่ธรรมดามาดูเรื่องการชาร์จไฟดีกว่านะฮะเห็น Cybertruck แบบนี้ว่า ไฮเทคสุดๆนะครับเพราะว่าเขารองรับนะครับระบบสถาปัตยกรรมไฟฟ้าอยู่ที่ 800 โวลต์นะฮะเช่นเดียวกับพวก Porsche Taycan นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย onboard charger เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะ AC อยู่ที่ 11.5 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ DC เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2เขาเรียกว่า ขึ้นอยู่กับว่าคุณชาร์จไฟแบบระบบไหนนะถ้าเป็น 400 โวลต์เนี่ย max DC อยู่ที่ 250 กิโลวัตต์แต่ถ้าเป็น max สูงสุดที่ 800 โวลต์เนี่ยถ้าคุณหาที่ชาร์จได้นะก็จะรองรับการชาร์จที่เร็วมากๆครับ max DC อยู่ที่ 350 กิโลวัตต์นั่นเองวู้ สุดๆไปเลย อันนี้ก็เป็น spec sheet คร่าวๆของเขานะโอ้โอเคเอาตามนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวดู detail ว่าจะมีเรื่องไหนอีกนะฮะโอเคผมขอพามาดูตัวรูปทรงรถก่อนว่า มันว้าวยังไงนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เต็มไปด้วยเหลี่ยมมุม นะฮะทุกอย่างนี่คือเป็นสแตนเลสจะให้รู้สึกความรู้สึกที่แปลกมาก ผมสงสัยมานานแล้วขอจับหน่อยโอ้โหตรงส่วนมุมนี่ พูดถึงเขาก็เก็บงานได้ค่อนข้างโอเคนะ แต่ผมว่าผมก็เสียวอยู่ดีอะถ้าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่ถ้าไปชนอะไรเข้าเนี่ยผมบอกเลยว่าบาดเจ็บสาหัสพอสมควรเลยเนี่ย เหลี่ยมมุมมันเนี่ยคือคมมันก็ลบเหลี่ยมแล้วแต่มันผมว่ายังไงก็ยังคมนะถ้าพุ่งชนด้วยความเร็วนี่เสียวแทนเลยนะฮะดูการเก็บงานก่อนอ๋อในบางส่วนตรงจุดนี้ก็จะมี รอยตัดที่ค่อนข้างไม่ได้ smooth ไปซะหมดนะ โอเคแต่ดูบึกบึนฮะดีไซน์นี้ถือว่ายกให้เลยว่า เป็นความกล้าหาญของทีมดีไซน์มากๆเลยแล้วก็รวมไปถึง CEO เขานะครับอีลอนนะฮะคือเขา ผมว่าเขาจี๊ดมากฮะที่กล้าทำรถแบบนี้ออกขายสู่ตลาดนะฮะรูปทรงนี้เป็น polygon แท้ๆเลยนะฮะสวยมากนะฮะไล่ต่อมาครับมาดูกัน รุ่นนี้อย่างว่าครับมันเป็นรุ่นแรกนะฮะเห็นฝรั่งเขาก็ present กันเขาจะเรียกว่ารุ่น Foundation Series ฮะ Foundation Series ก็คือรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นบุกเบิกนะครับเขาเรียกว่าล็อตแรกแหละเอาง่ายๆ Foundation Series ก็จะมีการนะฮะสลักนะครับ ตรงส่วนของ fender หน้าเนี่ยให้รู้ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นแรกล็อตแรกแหละนะครับเท่มากมาดูกันแป๊บไฟหน้านะฮะ ไฟ DRL สวยมากครับก็จะเป็น light strip คาดยาวจรดซ้ายขวานะฮะแต่ไฟ main เนี่ยถูกมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะก็ เป็นสมัยนิยมเท่มากตัวกันชนครับก็เป็นพลาสติก แต่มีความเหนียวแข็งแกร่งดีนะทึบมากพอแล้วแบบ solid มากๆนะฮะเนี่ยตัว panel ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น panel คือเป็น stainless steel นะฮะที่เรียกว่าเนี่ยฮะผิวสัมผัสมันจะรู้สึกว่านี่คือสแตนเลสชัดๆเนี่ยการดูแลรักษาแน่นอนครับคุณก็จะต้องไปศึกษาเอานะฮะเพราะว่าไม่ต้องมาขัดเคลือบสีแล้วล่ะแต่ตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องเช็ดแล้วก็มีน้ำยาเฉพาะของเขานะครับ ก็ว่ากันว่าสแตนเลสมันกันสนิมแต่เท่าที่ผมดูข้อมูลอะไรมาเนี่ยก็เห็นบอกว่าถ้าเป็นเลอะโคลนเลอะอะไรเนี่ยคุณก็ต้องรีบเช็ดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดสนิมได้เหมือนกันเท่มากนะครับมีหูลากพร้อมนะฮะตรงนี้เป็นช่อง Active Air Flap นะฮะก็เหมือนเดิมเหมือนพวกรถไฟฟ้าทั่วไปฮะที่ Air Flap เนี่ยจะเปิดในกรณีที่จะ ดักอากาศเข้าไป cooling นะครับในระบบแบตเตอรี่นั่นเองมีกล้องนะฮะ สวยงาม โอ้มาดูล้อแม็กครับล้อแม็กนี่เห็นว่ากันว่า ในส่วนนะฮะในส่วนของฝาปิดเนี่ยรู้สึกว่าพวกนี้เป็นยางหมดเลยนะฮะเนี่ยเป็น rubber เนี่ย มันเท่มากเลยนะก็คือแปะหลอกไว้นะครับจริงๆก็สามารถแกะได้ก็บอกว่าแกะออกมาได้เลยนะฮะแต่ไม่อยากไปแกะนะฮะอันนี้ก็เป็นฝา Aero Disc ที่สวยๆเลยล้อนี้มีไซส์ขนาดเท่าไหร่นี่ ใหญ่โตอลังการมากโอ้โหสุดจริงยังไม่เห็นสเปคยางออกอยู่นี่ไง เท่าไหร่ โอ้เนี่ยครับสเปคยางซ่อนอยู่ตัวนี้หนึ่งหน้า285เลยนะ65นะครับแก้ม65แล้วก็ขอบ20นิ้ว โอ้โหเบลอบลักกักแล้วก็ดอกยางเนี่ยจะเป็นกึ่งแบบพวก all terrain หน่อยๆแล้วนะพร้อมลุยนะฮะช่วงล่างครับนี่ดูก็รู้นะฮะเนี่ย double wishbone เดี๋ยวไฟส่องมานิดนึง นี่ฮะแล้วก็เป็นActive Air Suspension นะฮะที่คุณเห็นอยู่ใน Active Air Suspension หม้อลมขนาดเบิ่มเลย โอ้เรียกได้ว่านี่คือการเขาเรียกว่า พร้อมลุยอ่ะนะฮะแล้วรถคันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เอาไปลุยได้อย่างเดียวรู้สึกว่าจะขับแบบ performance เนี่ยเราอย่างที่เห็นในหลายๆช่องของเมืองนอกนะครับที่เขา test กันแล้วว่าขับดีมากนะ ขับใน track นี่ก็ไม่ธรรมดาโอ้สุดยอดอ่ะเรามาดูในส่วนของ fender โป่งนี่เป็น เหมือนรูปทรงแปดเหลี่ยมเลยโคตรสวยนะฮะตรงนี้มีกล้องซ่อนไว้ นะครับเท่มากเสา A ฮะคุณมาดูเสา A ลาดเทมาก โหโคตรลาดเท สวยมากๆนะฮะแผ่นกระจกเขาว่ากันว่าแผ่นกระจกตัวนี้นะฮะ เป็นกระจกนะครับ Armor Glass นะฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึงไปฝั่งนู้นดีกว่า เนี่ยครับกระจก Armor Glass เขาเรียกว่าเป็นกระจก เหมือนนิรภัยอะฮะกันเรียกว่าถ้าใช้ลูกเบสบอลเคลื่อนเข้าใส่เนี่ยประมาณความเร็ว112กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รับได้สบายครับไม่แตก นะฮะพวกลูกเห็บตกนะครับเลเวล4ที่เขาให้ข้อมูลมานะฮะก็พวกลูกเห็บที่เป็นก้อนๆนะฮะหล่นกระแทกมาเนี่ยก็คือป้องกันอันตรายได้และส่วน panel ในส่วนนี้นี่เห็นสาธิตกันแล้ว กันลูกกระสุนได้ด้วยนะครับในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ทุกชนิดนะ เท่าที่เขา test ดูนะฮะแต่ผมลอง insert ภาพไปดูโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะเท่มากรูปทรงโคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วก็ในส่วนของ tonneau นะฮะที่อ่านว่า tonneau นี่ก็คือเจ้าฝาท้ายตัวนี้ฮะ เนี่ยตอนปิดเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง150กิโลกรัมนะหลายคนก็กระโดดขึ้นไปนั่งโชว์กันให้ดูแล้วนะฮะ นี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวขอลองสไลด์ดูนี่ฮะมีสวิตช์นะครับอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับเดี๋ยวลองดู สไลด์ดูครับ อ๋อกดค้างนะฮะแล้วมันก็จะ สไลด์ เปิดออก เป็นบานเกล็ดอะคุณเท่มากเลยอ๋อเดี๋ยวยังไม่เสร็จ อ๋อโอ้โหโคตรเท่มีไฟ LED ด้วยนะ สวยมากผมขอเปิดฝาท้ายเลยดีกว่าปุ่มนี้นะฮะ จะมี3ปุ่มนะครับเปิดปิดแล้วก็เปิดฝาท้ายอ่ะกดครับ อ๋อเป็นไฟฟ้านะฮะ โอ้โหโคตรล้ำอ่ะโอ้โหคุณดูดิ โอ้ผมชอบอ่ะ มีไฟ LED นำทางเข้าไปด้วยนะฮะดูล้ำมากๆเลย ความจุสัมภาระท้ายนะครับที่ดูข้อมูลมาประมาณ 3,400 กว่าลิตรเลยนะครับใหญ่โตอลังการจุของได้สะใจแน่นอนและแถมนี่ไม่จบ นี่ครับมีไฟบ้าน มีไฟให้ใช้นะครับ สามารถต่อได้เลยครับพวกอุปกรณ์แคมปิ้งหรือว่าไฟอะไรต่างๆและสามารถที่จะชาร์จไฟให้กับรถไฟฟ้าคันอื่นได้ด้วยนะ ทำเป็นเล่นไหมนะ โหสุดอ่ะผมบอกเลยว่าเหมือนเขาเป็น power bank ขึ้นที่ให้คุณได้เอารถไฟฟ้านะครับของใครแบตจะหมดเนี่ยมาชาร์จได้ด้วยโอ้ไม่ธรรมดาว่ะสุดยอด นะสุดยอดจริงๆฝาท้ายนี่ก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงมาก โอ้นี่ปิดตรงนี้ปะ ไม่ใช่เดี๋ยวลองถ่ายลองขึ้นไปดู ถ่ายไปเรื่อยขึ้นไงวะ ทางขึ้นไม่มี ฮุบฮุบ เสียวมุมจริง โอ้โห โคตรใหญ่ โคตรซิ่งโคตรโอ้โหนี่คือเป็นรถบัมป์ที่สบายนะคะนี่ซื้อไปเป็นรถทงรถแห่อะไรก็ได้โอ้โหผมว่าโคตรดีอ่ะ นะเนี่ยนั่งสบายเลยโอ้โหคันใหญ่มากโอ้โหข้างบนตรงนี้ก็เป็นกระจกนะ ส่งมา เพิ่งเห็นนะครับมาดู ข้างบนตรงนี้ก็เป็นกระจกนะครับ โอ้ นี่ฮะอย่างที่บอกว่าเป็น armor glass หมดเลยนะครับถ้าพวกลูกเห็บอะไรตกลงมาหินตกลงมาในระดับหนึ่งผมว่ากันได้นะครับไม่แตกนะฮะเขาเคลมไว้นะฮะแต่ไม่ขอขึ้นไปยืนแล้วกันนะครับเสียวโหแต่โดยรวมแม่งโคตรเท่ ตรงนี้เท่ากับว่าทัศนวิสัยของ ภายในห้องโดยสารนี่ต้องดีมากเลยนะเพราะเป็นกระจกทั้งผืนเลย สวยงามมากเท่มากอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นต่อดีกว่า นั่งได้สบายฝาท้ายนะครับเปิดออกมานะครับนั่งเป็นระเบียงจิบชาจิบกาแฟเวลาไปเที่ยวได้สบายเลยโอ้โหสุดยอด โหแล้วมาดูนี่ครับใบปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบใบเดี่ยวนะฮะใหญ่ยาวมากโอ้ผมว่านี่น่าจะมี เมตรกว่าโอ้โหกี่เมตรวะเนี่ยเมตรกว่า น่าจะประมาณสัก130 เมตรป่ะ ไม่ใช่พูดผิดประมาณเมตร30ป่ะ โอ้โหโคตรใหญ่อะใหญ่จริงครับนี่ใหญ่โตอลังการมากบึกบึนมากเลย สุดยอดทุกอย่างนี่ก็เป็นอะไรที่แปลกตาไปหมดเลยฮะสุดยอดจริงๆ และที่ขาดไม่ได้นะครับฟรังหน้าครับ เขามีนาหมดนะครับ Tesla กดตรงนี้นะครับตรงด้านล่างนะครับด้านหน้าเขาจะมีสวิตช์นะครับเป็นไฟฟ้าโอ้โหเรียกว่า เป็นเก้าอี้ daytime ได้เลยนะฮะนั่งได้สบายๆเลยนะฮะ ขนาดใหญ่มากนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีฝังไว้ครับโอ้ทำเท่ว่ะ มันเหมือนแบบไอเขาเรียกว่าใช้ตัวเชื่อมไปอ่ะใช่ไหมเนี่ยปึ๊บเขียนว่า Cybertruck เนี่ยดูดิบๆเท่ๆดีอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โคตรเท่สุดยอดนะครับ โหไซส์นี้มีขนาดใหญ่ผมว่าคนเข้าไปนั่งได้สบายอ่ะ เดี๋ยวลองให้พี่มานั่งดู ใหญ่โตมากครับ โหนั่งได้เลยอ่ะโคตรใหญ่อ่ะ คุณดูเอา ไซส์อย่างใหญ่อ่ะ ดูเลยครับใหญ่มาก เรียกว่า ขับคันนี้ไปเนี่ย ไปเที่ยวเล่นนะครับไปออกงานไปออกบูธเนี่ยสบายเลยไว้เป็นเก้าอี้นั่งพักผ่อนกันก็ได้เลยสุดยอดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากมาร่วมสนุกนะเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้มะเขือเราอยู่ไหน มาครับแล้วก็เราจะมา test นะครับว่าเขามี jam protection หรือเปล่าเหมือนที่ทางยูทูบเบอร์เมืองนอกเขาชอบเล่นกันนะครับผมวันนี้ผมเตรียมของมาด้วยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าคืออะไร นี่เลยครับ เหยื่อของเรานะฮะมะเขือยาวเดี๋ยวจะมาลองเล่นดูว่าเขาจะมี jam protection หรือเปล่ามาตามมาเลยครับ เรากดปิดเลยนะ มาอยู่ตรงบ่านี่ให้น้องไปอยู่ตรงบ่านี่มาถ่ายตรงนี้เลย มาด้านนี้มาด้านนี้ อยากรู้ว่ามันมีเซ็นเซอร์หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู มาแล้ว เฮ้ย ให้น้องก็รอดว่ะ เฮ้ยขออีกทีขออีกที เฮ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่านิ้วได้นี่หว่า โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอไม่ไหวอะ อย่างนี้ไหม เจ็บนะถ้าอย่างนี้น่าจะเจ็บนะไม่ไหว ลองดู เฮ้ยไอ้เหี้ยโอเคหมดนะใช้ได้นะ โอเค น้องรอดน้องรอด น้องเขารอดครับกลับไปทำอาหารต่อได้ ดูสภาพครับอยู่รอดครบนะครับแต่ก็บอบช้ำเหมือนกันนะอย่าไปเล่นนะผมบอกไว้เลยถ้าเตือนไว้เลยนะฮะต้องระวังว่าอย่าเอานิ้วไปนะครับก็น่าจะเนี่ยฮะเข้าอยู่เหมือนกัน เรามาดูภายในนะครับของ Cybertruck นะครับที่วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่อนุญาตเปิดนะครับให้สื่อมวลชนได้เปิดดูนะครับอ่ะเนี่ยครับตัว Unlock Lock Unlock เนี่ยจะอยู่ตรงเสา B นะครับอยู่ตรงภายใต้ glass panel ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ เนี่ยฮะก็จะออกมาแล้วปึ๊บ นะฮะโอ้โหประตูนี้มีความหนักนะฮะสัมผัสได้เลยว่าหนักโหคุณดูดิ งานแม่งดูแบบอารมณ์มันดูเท่แล้วก็ดิบดีนะเหมือนเป็นเนี่ยแหละครับก็ชัดๆเลยครับว่าเป็น stainless steel แท้ๆนะฮะดูแกร่งดูบึกบึนนะฮะโหประตูมีขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยหรูหรากว่าที่คิดเยอะนะครับนี่มีการบุหนังนะครับแล้วตัดเป็น2เขาเรียกว่า two-tone นะครับดำกับขาวมี ambient light นะครับโอ้ทุกอย่างดูราบเรียบแล้วก็ดู sleek นะครับเนี่ยสวิตช์เปิดปิดประตูเป็นไฟฟ้านะฮะนี่ครับกดอย่างนี้เป็นไฟฟ้าเราดูภายในกันก่อนดีกว่า โอ้โหเรียกว่าอย่างล้ำอ่ะนี่มันออกมาจากเกมพวก Blade Runner นะฮะ Cyberpunk อะไรประมาณนี้เลย โคตรสวยดูเบาะเลยฮะทรงเป็น polygon กราฟิกจริงๆมีความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะฮะแล้วก็มีความเรียบหรู เนี่ยครับตัดด้วยกุ้นด้วยขอบสีเทานะครับเบาะสีดำแล้วก็เป็นเบาะแบบเจาะรูระบายความร้อนนะครับมีน่าจะมีพัดลมเย็น โอ้โคตรเท่คุณลองดูอ่ะลองดูคอนโซลครับราบเรียบตามสไตล์ Tesla นะฮะเป็น2ชั้นนะครับ สวยจริงๆตรงนี้เป็นระบุด้วยหนังนะฮะนี่ครับ Foundation Series นะฮะมีเขียนไว้ Ambient Light สวยๆนะฮะแล้วก็หน้าจอนะครับ 18.5 นิ้วนะครับมีขนาดใหญ่มากนะฮะน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่เคยเห็นนะใหญ่มากๆนะครับส่วนจอหลังเขาว่ากันว่า 9.4 นิ้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันอีกทีหนึ่งโอ้ยผมขอเข้าไปนั่งในส่วนของ ผู้โดยสารก่อนนะฮะคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะฮะเรามาดูหน้าจอเขาโอ้โหก็ UI มีความล้ำตามสไตล์ Tesla นะครับนี่สามารถสั่งเปิดได้ครับสั่งหน้า เนี่ยเปิดได้ ปิดได้นะฮะ โอ้โหก็ไฟฟ้าทั้งคันนะฮะลองปิดดูครับ close อ๋อมีสั่งหยุดระหว่างทางได้ด้วยนะ กราฟิกดูเท่มากเลย นะฮะนี่ range เขาก็บอกไว้นะฮะวิ่งได้อีก512กิโลเมตรนะครับ เท่ฮะมีระบบระเบิดอะไรให้เล่นอีกเยอะผมบอกเลยคันนี้ นะโอ้โหนี่ฮะเฮ้ยหน้ากราฟิก UI ยังสวยว่ะ เท่มากเลยนะครับนี่ control นะฮะนี่ก็พวกปรับพวกกระจกมองข้างนะครับอะไรต่างๆนี่ min ride height adjustable นะครับนี่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็ tonneau นะฮะตัวไอ้ บานเกล็ดหลังนะครับเปิดปิด บานเกล็ดหลังเนี่ยพอปิดไปแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง150โลนะ เรียกว่าเจ๋งมากนี่เปิดไฟหน้านะครับ car wash ทุกอย่าง Dynamics ครับ ระบบการขับขี่นะมีให้เลือกทั้งหมด 4 โหมดนะครับ Comfort Sport Custom Off Road มี Off Road ด้วยถ้ากดไปปุ๊บเนี่ยเขาคงยกสูงนะครับนี่ครับอัตราเนี่ยครับการเรียกของพละกำลังของมอเตอร์เนี่ยมีแบบ chill และแบบ Standard นะครับแบบธรรมดาขับเรื่อยๆชิลๆหรือจะขับแบบ Standard เขาเนี่ยครับ Ride and Handling ครับเป็นแบบ Relax คือขับแบบปกติครับการเซตช่วงล่างแล้วก็แบบโฟกัสแบบคม นะฮะโอ้โหนี่ก็ Ride Height นะครับก็คือว่าปรับความสูงได้โหลดเตี้ยหรือยกสูงโอ้โหสุดยอด กราฟิกมาดูผมว่าดูเท่กว่า รุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบันนะก็คือการวางกราฟิกเขาจะดูล้ำไปไกล <coughs> รถคันนี้นะครับลากจูงนะฮะได้สูงสุดถึง5ตันนะครับโหไม่ธรรมดา นะครับสุดยอด สุดยอดจริงๆ ชาร์จนะครับนี่ก็จะมี การ planning ในการชาร์จนะครับว่า limit ไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับก็เหมือนกับที่เราคุ้นเคยแต่ graphic design เขาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดูเท่กว่า Tesla รุ่นปัจจุบันเยอะพอสมควรนะฮะโอ้เยอะแยะฮะมีโหมดมากมายเลยนี่ครับ outlet and mod นะครับก็คือว่าจุดที่จะเชื่อมต่อนะฮะให้เราต่อ power feed ออกด้านนอกนะฮะว่ามีจุดไหนบ้างก็อย่างที่เมื่อกี้present ไปแล้วครับหลังรถก็จะมีจุดหนึ่ง นะฮะในส่วนของแถวแถวประตูนี่มีจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยครับใต้คอนโซลหน้าแล้วก็คอนโซลหลัง โคตรเท่ display นะฮะโอ้เยอะแยะมากมายครับคุณลองมาเล่นดูครับอันนี้สนุกแน่นอนแล้วดูล้ำยุคมาก มีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยโอ้นี่การบอก consumption นะฮะ navigation มีหมดเลยครับ safety ครบหมดนะฮะโอ้เรียกว่าล้ำล้ำสุดๆอ่ะส่วนเจ้าพวงมาลัย เดี๋ยวเอาไฟหน่อย พวงมาลัยตัวนี้ครับก็เป็นพวงมาลัยที่เรียกว่าเป็นพวงมาลัยรูปทรงเหมือนโยกนะครับก็ตามนั้นเลยแล้วก็เป็นพวงมาลัย เขาเรียกว่า steer by wire นะครับคันแรกของ Tesla นะครับหรือว่าจะคันแรกของโลกด้วยซ้ำ นะครับด้วยเรียกว่าการบังคับเลี้ยวเนี่ยมันไม่มี rack พวงมาลัยอีกต่อไปแล้วนะฮะโดยปกติจะเป็นพวงมาลัย EPS ยังไงก็ยังมี rack พวงมาลัยนะฮะให้ control ไปที่ตัวล้อคู่หน้าในการหักเลี้ยวนะครับ แล้วก็ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยแล้วก็ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยถูกไหมฮะแต่ตอนนี้นี่ไม่ใช่แล้วพวงมาลัยตัวนี้มันเหมือนพวงมาลัยวิดีโอเกมแท้ๆเลยเรียกว่าอย่างนั้นเลยดีกว่านะฮะหักเลี้ยวเนี่ยก็คือใช้ระบบไฟฟ้าสั่งการซึ่งเป็นความรู้สึกที่ผมบอกเลยว่า ต้องโคตรแปลกแน่ๆสุดยอดจริงๆอ่ะจากนี้นะครับมาดูด้านล่างก็ออกแบบได้เรียบหรูมากนะฮะ ผมว่าเท่ดีนะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็ตัดสลับกับยางนะเป็นเกล็ดสวยงามมากทั้งคันเร่งเบรกนะฮะแล้วก็จุดนี้อาจจะเป็นจุดวางของนะฮะที่พักเท้าที่ดูสวยงามมากๆแล้วโดยรวมส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นยางผมว่าเขาออกแบบดีนะ ดูราบเรียบและดูเท่ดีอ่ะต่อมาครับตรงนี้ก็จะเหมือนเป็น wireless charger นะน่าจะใช่นะครับวางมือถือแล้วก็วางแก้วสวยงามโอ้ที่วางแขนนี่ขนาดบึกบึนมาก บอกเลยที่ว่าบึกบึนสุดๆกล้าวางแขนได้สบายๆฮะยกขึ้นมาก็อย่างที่ผมบอกผมชอบเลยแบบนี้ อยู่ระดับไหนก็ได้ออกแบบดี นะฮะโอ้เท่บึกบึนมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าว่าเป็นกระบะไฮโซ ที่นั่งสบายหรือเปล่าเดี๋ยวตามมาครับ ก่อนไปนะครับดูนี่นิดนึงโอ้โหม่านบังแดดครับเรียกว่าสวยล้ำจริงๆดูการออกแบบเขาซะก่อนโอ้โหเท่สุดๆโอ้โหเท่โคตร นี่ฮะเท่จริงๆนะ มาดูครับกาบบันไดนะฮะเท่มากๆครับ engrave ไว้ครับว่า Cybertruck อย่างหล่อ มาดูนะครับด้านหลังนะฮะก็เรียกว่ามีขนาดที่ ผมว่าโอเคนะพื้นที่ legroom headroom นะนี่ครับมีจอด้วยนะครับขนาด 9.4 นิ้วนะฮะทำได้ทุกอย่างเหมือนด้านหน้าโอ้โหเรียกว่าหล่อจริงๆ เบาะหลังครับโอ้โหนั่งได้สบายอีก3ที่นั่งนะครับตรง floor plan ด้านล่างเนี่ยไม่มีอุโมงค์เกียร์ไม่มีอุโมงค์เพลาอะไรทั้งนั้นนั่งสบายวางเท้าสบายแล้วก็ที่สำคัญครับคุณดูนี่ โอ้โหเรียกว่า panoramic fixed glass roof นี่เต็ม panel เนี่ยหล่อมากๆเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งดู หมดเวลากันละ โอ้โหเฮ้ย นั่งได้โอเคนะ ปรับได้ไหมปรับไม่ได้นะครับ เฮ้ยแต่โดยรวมผมว่าโอเคนะเดี๋ยวไปถ่ายด้านนู้นดีกว่าสบายมากนะครับเบาะก็มี cushion ที่กำลังดีเฮ้ยน่าใช้ผมว่าแม่งโอเคนะถ้าไม่เทียบกับไซส์ที่มีขนาดใหญ่โตไม่รู้ว่าเอามาขับจริงในบ้านเราเนี่ยมันจะ ไหวหรือเปล่ามันเกะกะหรือเปล่านะแต่เท่าที่นั่งแล้วเนี่ยโหผมว่าโอเคมากๆเลยเดี๋ยวขอไปนั่งที่นั่งคนขับนิดนึงแล้วไปละพง มาครับขอนั่งอีกหน่อยนะครับในตำแหน่งคนขับนะฮะว่ามันจะว้าวขนาดไหน โอ้โห โคตรอยากขับอะ feel มันต้องประหลาดแน่ๆ โอ้ดูพวงมาลัยดิ คุณมาดูพวงมาลัยใกล้ดิ โอ้โหแม่ง feel มันแบบ มันคือโลกอนาคตจริงๆนะความรู้สึกนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกและ beyond ไปไกลแล้วนะฮะอ่ะประมาณนี้วันนี้ก็ถือว่า เรียกได้ว่า เป็นประสบการณ์สุด Exclusive นะครับต้องขอบคุณทาง Tesla ประเทศไทยที่เชิญผมนะครับมาร่วมรีวิวในครั้งนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวติดตามนะครับว่า Tesla เนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้มีการจัดโปรแกรมนะครับเจ้า Tesla Cybertruck คันนี้ออกรถโชว์นะครับทั่วประเทศติดตามเลยนะครับว่าเจ้า Cybertruck คันนี้จะไปโชว์ที่ไหนบ้างบอกเลยว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนพี่น้องชาวไทย วันนี้ขอไปก่อนนะครับ และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครยังไม่กด sub ช่วยกด sub ด้วยนะ เพราะว่าอยากจะปั้นจนถึง 100,000 วิวเร็วๆนี้นะครับ แล้วติดตามไว้ให้ดีเพราะว่าผมจะทำคลิปรีวิวรถเจ๋งๆมาให้ดูกันแน่นอนครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ